สวัสดีครับ พบกับปอน MonsterBrandname นะครับ วันนี้ปอนจะมารีวิวคาดอก 2 ตัวฮิตนะครับ ได้แก่ ตัวแรกครับ Louis Vuitton Discovery bum bag นะครับ เป็นลาย monogram Eclipse นะครับผม ตัวที่ 2 เป็น Gucci Print Leather Belt Bag นะครับ เรามาดูกันว่า 2 ตัวนี้มีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร และตัวไหนน่าใช้กว่ากัน และเพื่อนๆชอบตัวไหนกันนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับตัวแรกนะครับเรามาดูกันที่ Louis Vuitton Discovery bum bag นะครับ ตัวนี้ของปอนที่ปอนเอามาคือเป็นลาย monogram Eclipse นะครับ จะเห็นได้ว่าจุดเด่นของเขาคือเป็นลาย monogram ของ Louis Vuitton นะครับ บนผ้าใบหรือ canvas ที่เป็นสีดำเป็นลายสีออกเทาๆนะครับ ซึ่งมีความโดดเด่นมากเมื่อเทียบกับอกแล้วทำให้รู้สึกว่ามันเป็นของประดับชิ้นหนึ่งที่ มีความโดดเด่นมากเลยนะครับ ส่วนแรกตัวนี้ก็จะเป็น cowhide ของ Louis Vuitton นะครับ cowhide ตัวนี้จะเป็นหนังวัวแท้นะครับผมเป็นหนังที่มีความนิ่มและมีความ หอมมากเลยนะครับ เป็นกลิ่นหนังที่ปอนชอบมากเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวซิปนะครับผมตัวซิปของเขานะครับ จะถูกซ่อนเอาไว้โดยที่มีตัวฝาปิดข้างบนหรือตัว cowhide นี้อยู่นะครับ ซ่อนซิปซิปนี้จะมีซิป 2 อันนะครับ ซึ่งตัวซิปนี้นะครับจะพิมพ์ด้วยลาย Lv นะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของ Louis Vuitton นะครับ ตัวซิปจะเป็นสีออกเงินเงินออกดำๆลมควันนิดนึงนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวกระเป๋านะครับผมตัวรางซิปตรงนี้ก็จะเป็นสีออกดำๆสีออกเงาๆนะครับผมให้รับการออกแบบให้เข้ากับตัวซิปนะครับผมแล้วก็ตัวกระเป๋าที่เป็นสีดำนะครับ ส่วนลงมาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดเด่นของตัวกระเป๋านั่นก็คือเป็นผ้า canvas นะครับซึ่งเป็นลายของ Louis Vuitton นะครับเป็นลาย monogram สีดำนะครับผมส่วนลงมาตรงนี้ก็จะเป็น cowhide ที่เป็นหนังพิมพ์สัญลักษณ์ Louis Vuitton ลงไป Louisvuitton ปารีสนะครับแล้วเดินขอบด้วยหนังตรงนี้นะครับผมเดินจนมาสุดตรงสายนะครับ ต่อไปปอนจะพูดถึงสายของเขานะครับผมตรงจุดที่รับสายกับกระเป๋าตัวนี้นะครับจะเป็น cowhide เหมือนกับด้านนี้นะครับผมถูกตัดเย็บอย่างดีเลยนะครับมีความแน่นทนทานมากนะครับตัวต่อมานะครับเป็นอะไหล่ของเขานะครับอะไหล่ของเขาจะเป็นสีออกเงินเงินลมควันเหมือนตัวซิปมีความโดดเด่นและมีความเงามากนะครับส่วนสายนะครับผมตัวสายจะเป็นสายหนัง cowhide หมดเลยนะครับผมทั้งเส้นเลยนะครับมีความทนทานมากและทนทานต่อการขีดข่วนนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวล็อกสายนะครับผมตัวล็อกสายตรงนี้ก็ทำจาก cowhide เช่นเดียวกันนะครับส่วนต่อไปจะเป็นตัวปรับสาย ซึ่งเป็นอะไหล่เงินลมควันเหมือนอะไหล่ส่วนอื่นๆนะครับผมมีความเงามากเลยนะครับต่อมาครับเป็นตัวล็อกตรงนี้นะครับจริงๆแล้วตัวล็อกตรงนี้จะเป็นสีเงาเงาเลยนะครับเป็นสีเงาคล้ายๆกับตัวปรับสายตรงนี้นะครับแต่ว่า ปอนซื้อมาแล้วไม่ได้เอาตัวที่เป็นตัวซีลหรือตัวหุ้มพลาสติกออกนะครับ มันก็เลยจะดูด้านๆหน่อย ตัวล็อกตรงนี้นะครับ จะถูกประทับตาด้วยคำว่า Louis Vuitton Paris นะครับ ส่วนตัวล็อกที่เป็นตัวเชื่อมกันนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกครับผม เป็นพลาสติกสีดำนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังของตัวกระเป๋าใบนี้นะครับ ใช้ด้วยผ้าแคนวาสที่เป็นลาย monogram Eclipse ของ Louis Vuitton นะครับผม แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีช่องไว้สำหรับเก็บพวกเอกสารต่างๆ พวกชิ้นเล็กๆ หรือว่าเราขี้เกียจเปิดด้านหน้านะครับผมเราก็สามารถใส่ด้านหลังได้เลยนะครับ ตัวซิปก็เป็นเหมือนด้านหน้าครับ เมื่อเปิดเข้ามาด้านในนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยครับ ใหญ่จนถึงสามารถเอามือล้วงลงมาได้สุดสุดตรงนี้เลยนะครับ เป็นช่องที่ใหญ่มากเลยนะครับ ส่วนด้านในก็จะมีเป็น DC ของ Louis Vuitton นะครับผมจะปั๊มว่าผลิตล็อตไหนแล้วก็ผลิตที่ไหนนะครับ จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัว DC ของเจ้าใบนี้ก็จะอยู่ในนี้นะครับ จะอยู่ด้านหลังของตัวกระเป๋าใบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูด้านในกันนะครับซิปก็สามารถดึงได้ 2 ฝั่งเลยนะครับ เป็นซิปแบบ 2 ฝั่งแบบซ้ายขวาอิสระเลยนะครับ ด้านในของเจ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว เพราะว่าทาง Louis Vuitton เนี่ยเขาได้ออกแบบให้เราสามารถใส่ของได้ยันสุดใบเลยนะครับ ใส่ได้แบบของเต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ เป็นกุญแจรถ เป็นpower bank ก็ใส่ได้นะครับ เห็นว่า Nintendo Switch ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับผม ด้านในก็จะถูกบุด้วยเป็นผ้าสีดำนะครับ เลอะแล้วสามารถเช็ดออกได้นะ ข้อดีของสีดำนะครับปอมคิดว่าเวลาเลอะอะไรแล้วมันไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนด้านในตรงกลางนะครับ ก็จะมีป้ายสัญลักษณ์ของ Louis Vuitton อีกนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ อยู่ด้านในก็จะถูกปั๊มด้วยตราสัญลักษณ์ Louis Vuitton Paris Made in France นะครับผม ส่วนด้านในกระเป๋าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบช่องเดียวเลยนะครับ ไม่มีการแบ่งช่องใด ๆนะครับ ก็คือถ้าอยากใส่กระเป๋าสตางค์หรือใส่อะไร มันก็จะไปรวมกันอยู่ในนี้เลยนะครับ ข้อดีก็คือบางทีช่องที่เขากันมาจะเป็นช่องเล็กๆบางทีของที่เราใส่ก็อาจจะไม่พอดีกันปอนคิดว่าการใส่รวมอย่างนี้มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งทำให้เวลาเราเปิดมาแล้วเห็นของเราง่ายนะครับ ครับ ส่วนขนาดเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะตามนี้เลยครับผม ครับใบต่อมานะครับเรามาดูกันที่ Gucci Print Leather Belt Bag นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ปอนได้เอาเป็นตัวใหญ่มานะครับผมมันจะมีขนาดอยู่ 2 ขนาดนะครับมีขนาดมินิกับขนาดไซส์ปกติปอนก็เอาไซส์ปกติมานะครับเนื่องจากปอนเป็นคนตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมจุดแรกที่จะเห็นเด่นชัดเลยนะครับเจ้าตัวนี้ทำจากหนังแท้ทั้งใบนะครับผมเป็นหนังวัวแท้ทั้งใบนะครับจะเห็นว่ามันมีการขึ้นลายของหนังแท้ที่ชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วจุดแรกที่สังเกตได้และเห็นชัดเด่นชัดมากเลยนะครับคือสัญลักษณ์นี่เลยครับเขียนว่า Gucci Gucci ตัวนี้เป็นการปริ้นลายลงไปบนหนังสีดำนี่เลยนะครับจะเป็นสีออกครีมครีมออกขาวๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าออกหม่นๆนิดนึงเขาก็ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อความวินเทจนะครับผมต่อมาเป็นสัญลักษณ์ตัว G คล้องกันนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Gucci นะครับแล้วมีแถบเขียวสลับแดงนะครับซึ่งเป็นสีของทาง Gucci เขานะครับผมส่วนตัวซิปนะครับจะเป็นสีคล้ายๆสีออกทองเหลืองนะครับตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับเป็นการทำซิปให้ออกมาเป็นวินเทจนะครับให้อารมณ์ที่แบบดูเก่าๆนิดนึงดูแบบย้อนยุคแต่ว่ามีความโดดเด่นอยู่นะครับเพราะว่ามีความเงามากบางคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมซื้อมาแล้วมันดูเก่าจังใบนี้แต่จริงๆแล้วเขาตั้งใจทำให้มันวินเทจนะครับทำให้มันดูแบบ street นิดนึงนะครับส่วนตัวรางซิปตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีที่เข้มกว่าตัวซิปนะครับเป็นโลหะที่เป็นสีออกสีทองเหลืองเหมือนกันนะครับแต่เป็นทองเหลืองที่เข้มกว่าตัวซิปตรงนี้นะครับผมก็ให้ความโดดเด่นกับเจ้าตัวกระเป๋าใบนี้ได้ดีเลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นเรียบๆเลยนะครับจะไม่มีช่องเหมือน Louis Vuitton นะครับจะเป็นหนังทั้งใบเลยนะครับจะเป็นหนังสีดำแบบนี้นะครับถ้าลองมาเทียบกับตัวอกนะครับ เทียบกับตัวอกก็จะรู้สึกว่ามันไม่เรียวยาวเท่าตัว Louis Vuitton นะครับผมส่วนตัวสายนะครับเขาก็ออกแบบสายให้เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Gucci นะครับซึ่งเป็นสีแดงสลับกับสีเขียวนะครับผมสายของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายผ้าไนลอนที่มีความหนามากนะครับผมมีความแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะถูกออกแบบตัดเย็บให้มันติดกันเลยไม่สามารถถอดได้นะครับจากตัวกระเป๋าแล้วด้านหลังตรงนี้นะครับจะมีจุดสิ้นสุดที่คล้องกับตัวล็อกตัวนี้นะครับจะบุด้วยหนังแท้นะครับเป็นหนังชนิดเดียวกับที่เอามาทำตัว ของกระเป๋าใบนี้นะครับเป็นหนังวัวแท้นะครับ ส่วนลงมาตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับตัวล็อกของอันนี้จะเป็นพลาสติกครับผมเป็นพลาสติกสีดำไม่เงานะครับผมเป็นออกด้านๆนะครับแต่ก็มีความคงทนอยู่นะครับมีความแข็งแรงเลยทีเดียวงานตัดเย็บของเขามีความแน่นทีเดียวเลยนะครับลงมาตัวเลื่อนสายตรงนี้จะเป็นหนังแท้เหมือนกันนะครับหนังแท้ชนิดเดียวกับที่เอามาทำเจ้าตัวกระเป๋าตรงนี้เหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้เป็นตัวเลื่อนสายครับผมตัวเลื่อนสายของทาง Gucci ใบนี้ทำเป็นอะไหล่ทองเหลืองเหมือนกับตัวซิปด้านหน้าส่วนตัวด้านล่างกระเป๋าตรงนี้นะครับก็ จะมีการตัดเย็บมุมให้เข้ามาให้มันดูเป็นทรงขึ้นมานะครับ มีความกว้างและเก็บง่ายเวลาสะพายแล้วมันจะไม่เหี่ยวแบนลงไปนะครับ เพื่อการใส่ของและเวลาสะพายเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ตรงนี้ครับต่อมานะครับเรามาดูด้านในของเจ้า Gucci ตัวนี้กันนะครับ ว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตัวซิปก็จะเป็นตัวซิปเดียวนะครับผมไม่ใช่ตัวเป็น2ซิปเหมือนของ Louis Vuitton นะครับด้านในก็จะเห็นว่ากุด้วยผ้าลินินที่เป็นสีครีมครีมออกวินเทจให้อารมณ์ street นิดๆนะครับตัวด้านในตรงกลางก็จะมีแผ่นหนังแท้นะครับประทับตาคำว่า Gucci Made in Italy ลงไปนะครับตรงนี้แล้วด้านหลังก็จะมี Serial Number ของ Gucci นะครับด้านในก็จะเหมือนกันนะครับไม่มีการแบ่งช่องใดๆนะครับเป็นช่องเดียวหมดเลยนะครับผมเหมือนกับ Louis Vuitton เลยนะครับส่วนด้านในอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะมีตัวนี้ครับผมเป็นแถบผ้าของทาง Gucci นะครับที่ใส่มาแล้วมีเลข serial อีกจุดหนึ่งนะครับเขียนว่า Gucci เป็นป้ายสีดำอักษรสีขาวซึ่งเป็น serial number ของเขานะครับ นี่ครับ ส่วนขนาดของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะตามนี้เลยครับ ครับถ้าถามว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกซื้อใบไหนดีหรือซื้อใบไหนถึงจะคุ้มค่านะครับแล้วใบไหนเนี่ยเหมาะกับใคร ปอนจะบอกว่า อย่างใบแรกนี้นะครับเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะดูหรูหราดูเรียบง่ายนะครับผมก็จะเหมาะกับคนที่ชอบแต่งตัวแบบเนี้ยบๆแต่งตัวแบบไม่จัดจ้านไม่แฟชั่นจ๋านะครับก็สามารถใช้ใบนี้ได้มันก็จะดูแบบทำให้สามารถไปได้ทุกที่มันมีความใหญ่ที่ใหญ่กว่าตัวใบ Gucci นะครับบางคนตัวเล็กๆก็อาจจะสะพายไม่เหมาะนะครับสำหรับใบนี้แต่ปอนคิดว่าถ้าเลือกความเรียบง่ายความหรูดูแพงปอนคิดว่าใบนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะครับส่วน Gucci ใบนี้นะครับปอนว่าเหมาะกับคนที่ชอบแต่งตัวสไตล์แบบ street นิดนึงออกแนววินเทจก็จะเข้ากับเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าเวลาสะพายก็จะเห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังที่เป็นสายของสี Gucci ตัวนี้นะครับผมแล้วเวลามาทาบปุ๊บนะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้จะดูเล็กกว่าแต่ว่ามันจะมีความนูนกว่าเจ้าตัว Louis Vuitton นั้นนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่แต่งตัวแนว street ออกง่ายๆชิลๆมากกว่านะครับผม ส่วนเรื่องราคานั้นนะครับผมเจ้าตัวแรกนะครับเจ้าตัว Louis Vuitton Discovery Bum Bag นะครับราคาอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับ ส่วนเจ้าตัวที่2นะครับเป็นตัว Gucci Print Leather Belt Bag นะครับราคาอยู่ที่ 45,000 บาทครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับปอนก็ได้รีวิวเปรียบเทียบ 2 ใบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆชอบสนใจสามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ